เพื่อนๆ วันนี้พี่Meenoyมาธุระนะคะ มีหลายอย่างที่ต้องจัดการ พอจัดการเสร็จแล้วก็มีเวลาเหลือเฟือ อ้าว เดินตากแอร์สักหน่อยเพื่อน เดินตากแอร์สักหน่อย ไม่ได้มาช้อปปิ้งหรอกนะ <laughs> ไม่ใช่สไตล์ของMeenoyค่ะ สไตล์ของMeenoy Meenoyจะต้องออกแบบเอง อย่างที่Meenoyสวมใส่อยู่นี่คือต้องมีคนตัดให้Meenoyนะคะ อันนี้คือแค่เดินเล่นค่ะ เดินเล่นชิวๆ <laughs> อากาศข้างนอกมันร้อนก็เลยเดินตากแอร์เล่นๆแน่ๆเออ ให้พ่อใหญ่ถ่ายคลิปให้ อืม ไม่มีไร เออ ให้ดูอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของอ่าแม่นางMeenoyนะคะ รุ่งรัศมี <laughs> เพื่อนๆเคยเห็นแต่Meenoyใส่ยาวๆกลอมเท้า เอ่อ ประมาณ อ่า ชุดทอง ทองกวาว แต่อันนี้คืออีกหนึ่งสไตล์ของMeenoyนะคะ เมื่อก่อนMeenoyแต่งชุดแบบนี้แหละค่ะ คือตัดไว้เยอะมากเลย เออ เมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะ <laughs> ยังดีนะยังใส่ได้อยู่ ยังใส่ได้อยู่ เอามา adapt ใหม่ ปกติเมื่อไปต่างประเทศหรืออะไรMeenoyก็จะสวมใส่ชุดแบบนี้ แล้วก็จะใส่เสื้อหนังเข้าไปรองเท้าบูท อ่า นั่นแหละ คือเน้นความ ความเป็นไทยอยู่ อ่า เอาผ้าไทยมาตัด <laughs> ใส่กับเลกกิ้ง นะ เอาไปซุกไว้ตั้งนานไง อืม แต่ทีนี้เออ กลัวเพื่อนเบื่อ เห็นแต่แนวเดิมๆ แนวเออแบบสไตล์แบบยาวกอมเท้า เอาให้ดูลุคใหม่ของMeenoyวันนี้ ลุคใหม่แต่แบบของเก่านะคะ เอามา adapt ใหม่ นั่นแหละ ก็ยังใส่ได้อยู่ เพราะว่าMeenoyไม่ได้ ไม่ได้โตขึ้นค่ะ <laughs> ก็Meenoyสมชื่อค่ะ อืม เดี๋ยวเดินเลาะไปสักหน่อย เดี๋ยว อืม ค่อยกลับบ้าน อ่า เลาะไปเลาะมา ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกค่ะ เดินเล่นๆไปงั้นแหละ ช้อปปิ้งก็ช็อปใน อ่า นู่น ของพวกเสบียงอาหาร ไม่ช็อปเสื้อผ้าค่ะ ไม่ช็อป ยุคนี้ยุคประหยัดค่ะ เน้นใส่ของเก่า <laughs> ยังมีอยู่เยอะอยู่ เอาของเก่ามาใส่ดีกว่าเนาะเพื่อน อืม ยุคประหยัด อืม พ่อใหญ่ก็เดินตามหลังพี่Meenoyนะคะ เดินถ่ายคลิปให้พี่Meenoy ไหว้วานพ่อใหญ่หน่อย เออ อ้าว ก็ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ เพราะว่าถ้าถ่ายคลิปแบบเนี้ย อืม ต้องมีคน คนช่วย เราทำคนเดียวไม่ได้นะคะ เออ ต้องมีคนเดินตามหลัง <laughs> เดินนวยนาด เออ มองตรงโน้นมองตรงนี้นะ แต่ไม่ทำ ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร แค่เดินชม <laughs> เดินชมอย่างเดียว <laughs> เดินตากแอร์เพื่อนเดินตากแอร์ ตากแอร์ ให้มันเย็น ให้มันชื่นใจ อ่า เปลี่ยนลุคให้เพื่อนได้ดู นี่คืออีกเวอร์ชั่นหนึ่งของแม่